โอเค
ว่าอันนี้ไงหอยที่เขาไปไข่คลิปกัน
หอยขม ต่อ ต่อ
มีดเพิ่นกาเพราะฉะนั้นซื้อมีดใหม่กันมีดเพิ่นบ่เข้าก็มาเปลี่ยนเอาแต่มีดหมู มีดมันบ่เข้า
หอยโข่งวัน
นี่ไงถุงไม้ แม่จ้าสามสิบจ้า เอาไปแกงเลย
เอาไปแกงเหรอ
กินไหมอยากไหม
ไปกินเหรอเจ้า
อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ไงก็เลยซื้อตีนไก่มา
เออเดี๋ยวซื้อไปซื้อสิไม้ต้ม
เอาไปแล้วก็ทำเลยแป๊บเดียว
นี่ท้องหนูแล้วแต่
อะไรอีก
ไม่มีแค่นั้นแหละ
ฮะ
ใส่แค่นั้นแหละพอยีตู้ซื้อมาแล้ว
ไปตัวปะ
พอยีตู้ซื้อมาแล้ว
เนี่ย
บอลหวานเนี่ยวัน นี่ไงบอลหวานเจ้า
อืม
ไปมาแล้ว
ก็ไม่กล้าปอกหรอกค่ะ
เฮ้ยนี่ไงใบมะขามมี
สามอย่างยี่ห้า สิบบาทจะสามอย่างยี่ห้ารวมได้ทุกอย่างลูก
อืม ไม่เอากำเดียวพอ เออ มาแล้วถุงละกี่บาท ซื้อเป็นเทใส่ไว้ก็ไม่เสียหายนะ อันนี้ถุงละเจ้าบาทครับ เอาไปสองถุง
หอยอะไรเนี่ย
เอา
หอยอะไรนี่
เอาไปผัดกะเพราไหม
ไม่เอาไปนึ่งกินเฉยๆ